นายณภัทรเปิดใจไม่ต่อสัญญาช่องเก่า เตรียมพาแก๊งแดงไบเล่ไปปาร์ตี้บ้านใหม่ หลังจากเปิดตัวนักแสดงอันธพาล 2499 The Musical ฉบับละครเวทีนะครับ เรียกเสียงฮือฮาอย่างมาก ล่าสุดครับ 3 นักแสดงอย่างนายณภัทรรับบทแดงไบเล่ ไอซ์พาลิส รับบทปุ๊ระเบิดขวด และไดมอนด์นรกร รับบทเปียกวิสุทธิกษัตริย์ มาร่วมงานครับ รอบปฐมทัศน์ละครเวที เรื่องเล่าคืนเฝ้าผีที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ครับ ได้เปิดใจถึงการมาร่วมโปรเจกต์นี้ นอกจากนี้ครับ นายณภัทรครับยังเผยถึงการตัดสินใจเป็นนักแสดงอิสระหลังหมดสัญญาสังกัดเก่าตั้งแต่ปีที่แล้วครับ โดยนายณภัทรบอกว่า ตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระแล้ว หมดสัญญาตั้งแต่ปีที่แล้ว เลยมีโอกาสได้ไปทำงานแบบใหม่ ที่จริงก็ไม่ได้เป็นการตัดสินใจว่าจะต้องเป็นอิสระ แต่มันเป็นช่วงที่มีบทให้เราได้ตัดสินใจเล่นด้วย และเป็นบทที่เราอยากเล่นด้วย ทุกคนก็น่ารัก สนับสนุนผมเต็มที่ ผู้ใหญ่เขาก็บอก เอาเลยสู้ๆ เมื่อถามอีกว่าขึ้นบ้านใหม่เป็นยังไงบ้าง นายณภัทรบอกว่า ดีครับ ทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์แล้ว เดี๋ยวจะทำ YouTube ครับ เร็วๆนี้จะชวนเพื่อนแก๊งแดงไบเล่ไปกินหมูกระทะปาร์ตี้รับน้อง และเมื่อถามอีกว่าทั้ง 3 คนมารวมตัวกันได้ยังไง นายณภัทรบอกว่าเป็นโปรเจกต์ที่พี่บอยพูดมานาน เราได้มาทำการออดิชั่น ได้มาเจอกัน อย่างไอซ์เราก็จะเฉียดไปเฉียดมาเวลาไปอีเวนต์ ส่วนไดมอนด์เราเห็นเขาเป็นนักร้อง จริงๆเป็นคนที่ชอบดูละครเวทีอยู่แล้ว หลายๆคนที่มาจะชอบดูเหมือนกัน แต่สำหรับของผมชอบดูแต่ว่ากลัว เพราะว่าเราไม่ได้ลองไม่ได้เล่น แต่ว่าได้คุยกับพี่ชายชาตโยดม พอเล่นยิมที่เดียวกัน พี่ชายเขาก็บอกว่าให้ลองดูไหม ถือเป็นโอกาสที่เราได้มาเริ่ม พอโปรดิวเซอร์โทรมา ผมก็รับเลย เพราะว่าเราชอบละครเวทีอยู่แล้ว ตอนแรกไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้ว่าจะได้บทไหน รู้แค่เรื่องไม่รู้ว่าเล่นเป็นใคร มารู้ตอนออดิชั่น และเมื่อถามว่าในฐานะรุ่นพี่ละครเวทีแนะนำอะไรบ้าง ไอซ์พาริสได้บอกว่าไม่ได้แนะนำอะไรเลย ต้องช่วยกัน เพราะเราก็อาจจะไม่รอดเหมือนกัน หมายความว่าในละครเวทีมันคือการซ้อม ถ้าเรายังมีอะไรที่มันยังไม่เป๊ะ ก็สู้ๆ ช่วยกัน อย่างที่ผมมาเล่นรอบที่แล้ว มันเป็นละครองค์เดียว แต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นละครใหญ่ 2 องค์ครั้งแรกด้วย แล้วก็มาเล่นกับพี่นายด้วย มีอะไรหลายๆอย่างที่เรารู้สึกตื่นเต้นและกังวลอยู่ ต้องเป็นนักเลงด้วย โดยที่ไดมอนด์นรกรครับได้บอกว่าตื่นเต้นมากครับ ปกติเราดูอย่างเดียวไม่เคยเล่นเลย ถ้าถามว่ามายังไงก็คือมาออดิชั่น เราก็อยากจะสักครั้งหนึ่งในชีวิต อยากจะเล่นละครเวที คนมาออดิชั่นเยอะมาก แล้วตอนนั้นเราได้บทเป็นเปียก เราก็รู้สึกว่าเปียกมันฉีก character ของเรามากๆ ถือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทาย